ดอกใหญ่แฮงจ้ะ อืมขาเพิ่น ปลูกอยู่จ้ะ อืมดอกนี่ จูมนี่เนาะ
จูมงามเนาะ
งาม จ้ะ
ดอกบ่เห็นเมื่อวานเนาะ
จ้ะกำลังจูมเลยเนาะ
เกิดบ่หลายปานใดเนาะ
สวัสดีจ้า มาพอกันคือเก่าจ้ะพี่น้องกับพาเขาปลาคือเก่าแล้วจ้ะไปดูไปชมน้ำกันจ้าสิมาเฮ็ดหยังจ้าไปกันเลยจ้ะ
ครับก็กราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันพฤหัสครับ วันที่สิบเจ็ดเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับ หมายมื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ ไปลุ้นไปรับชมกันครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิได้สิหมานกันส่ำใดครับ เมื่อวานนี้ครับหมานตาหนึ่งกับเคิงครับ มื้อนี้ก็ บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักครับพี่น้อง ป่าซุ่มขนาดครับซุ่มหลายเห็ดก็บ่ค่อยออกครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ จูมแรกครับ ก่อแดงครับ
ดอกแรกเนาะ
ยังมีอีกบ่สักก่อนดอกน้อยเพิ่นเพิ่น
ดอกน้อยเพิ่น
ขมิ้นครับ
อืมน้อย อืมเห็ดปวกไฟจ้ะ แต่ว่า ออกบ่หลายปานใดเนาะ พี่จ้ะ
เกิดบ่หลายเนาะ
จ้ะ อืม กำลังจูมเลยเนาะ
เกิดบ่หลายปานใดเนาะ ขาสั้นๆครับวันนี้
อืม
ดอก
จิ้มลงไปบักเลิกนึง
ดอกมันอ้วนเนาะ ขาบ่ยาวปานใดครับ
สุดแล้วตอนนี้เนาะ ขาสั่นแห่งแต่พี่น้องนะซ้ำนี่ เอาเลยอยู่บ่เนี่ย เลยเนาะสิบ่ใหญ่
ดอกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
จ้ะ ฝั่งนี้เห็นสองเนาะ เห็ดอยู่นี่เป็นเห็ดขาสั้นจ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่นตุ๊ปุ
แดงนะครับ
แดงนะจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ ห่มหนึ่งขาเดียวๆน้อยๆเนาะ
ดอกบ่ใหญ่เนาะ
จ้ะ
ตูมหนึ่งครับ
เปื้อนแน่จ้ะฝนตกแห้งเนาะเมื่อคืน ผึ้งขาลายจ้ะ ดอกนี้งามเลยเนาะ ดอกใหญ่แฮงจ้ะ
ก่อแดงครับ
กำลังงามเนาะ จูมเพิ่นจ้ะ
สามจูมครับ
จะดอกงามๆเนาะ อืมขาเพิ่น ปลูกอยู่จ้ะ
แดงหนาครับ
อืมดอกนี้ ขายาวแฮงเนาะ
เห็ดผึ้งนี่ก็เห็นหม้องละดอกเนาะ
จ้ะ อืมจูมนี่เนาะ
จูมงามเนาะ
งาม จ้ะ แดงนะจ้ะ
ก่อแดงครับ มื้อเช้านี่ไปเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งก่อนครับ เห็ดก่อเมื่อวานนี่เลาะไปแหน่เนาะ คิดว่าเพิ่นสิห่างครับ
นี่อ้าวเคิงเนาะ บ่พอเคิงทำจ้ะพี่น้อง
เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกอยู่เบิดคืนครับเมื่อคืน อยู่บ้านก็แห้งคือกันครับมาป่าก็ แห้งคือกันครับอยู่ป่า เห็ดมื้อนี้ก็ บ่ปานใดครับพี่น้องห่างๆครับเมื่อวานนี้ก็เก็บไปแหน่ห่มใดเก็บไปแล้วก็ มาส่องเบิ่งมื้อนี้คือจั่งบ่เห็นครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ว่าสิได้พอแกงบ่ครับมื้อนี้ บรรยากาศก็ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มครับ ย้านมันฝนลงอีกอยู่ครับมื้อนี้ มารอเบิ่งฮ่มเก่าเมื่อวาน บ่ค่อยมีเนาะ
จ้ะ
เก็บเบิดคือจั่งเบิดครับ ดอกบ่เห็นเมื่อวานเนาะ
จ้ะ กำลังงามเลยเนาะ
ผึ้งขาลายครับ ดอกเถาเพิ่นเนาะ
จ้ะ
นี่ก็เถาครับ
ว่าเป็นเสือเนาะ นี่ก็แม่นบ่
ขอเห็ดปวกที่นี่ครับ
มันหลายดอกเนาะ
จุ่มหนึ่งเนาะสี่ห้าดอกครับ
แมงกินขา จูมเพิ่นจ้ะพี่น้อง
พออยู่เลยอยู่เนาะพอบ่หลายครับ
เทื่อละหน่อย
พี่ครับ อีกสองดอก
จะออกบ่หลายเนาะ
สิพอแกงก็บ่พอเนาะ
พุ่นดอกหนึ่งมาทาง คือออกหน่อยแท้เนาะ
ดอกก็จะงามอยู่เนาะ
งามเนาะ ออกน้อยแต่พี่น้อง
มาพ้อเห็ดปวกไก่น้อยหมู่หนึ่งครับ เห็ดปวกใหญ่ออกแนวนี้ไข่อยู่เนาะ
จ้ะ
เห็ดปวกใหญ่ครับ พ้อบ่หลายครับ
ตัดขาไปเลยเนาะ ไปหอดกับสาวน้ำได้เลยจ้ะ
เห็ดมื้อนี้ก็ห่างเนาะ
จ้ะ
เห็ดกอก็ เมื่อวานนี้ ได้เว้นมื้อไว้ก็พอได้เก็บแหน่ครับ มาติดต่อมื้อกันก็ใหญ่นำบ่ทันครับ
เห็ดก็บ่ทันเกิดใหม่เนาะ ขาเพิ่นยาว พอดีเอาไปแกงจ้ะ
ดีใส่ก็เห็ดปวกไฟปวกขาวเนาะ
จ้ะสิได้พอแกงเนาะ มาทำดีก่อนก็ได้ ใจเย็นนะจะเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนี่ เก็บไวๆหูดไปเลยก็ ยามล้างเนาะ
ล้างบ่ร้อนก็แหน่เนาะ
จ้ะ ทางนี้ก่อนเนาะ
เบิ่งฝนรอบนี้เห็ดหยังสิเกิดเนาะ
ฝนแห้งอยู่เนาะ
ฝนแห้งอยู่ครับ เมื่อก่อนนี่ก็ตกเนาะ เมื่อวานเมื่อคืนนี่ก็ตกครับ
เป็นตามีเห็ดเกิดอยู่จ้ะพี่น้องก็ ต้องรอเบิ่งแหล้วเนาะ กินแซ่บอยู่แต่เห็ดปวกไก่น้อยแต่ว่าเก็บยากแน่เนาะ
ตอนเก็บตอนล้างนี่สิยากแน่เนาะ
จ้ะ
แกงแซ่บคือกันครับ แกงไปหมกครับ บางคนเพิ่นก็มักหมกเนาะ
จ้ะ
ห่อใบตองหมกครับ แต่ว่าหมู่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
จ้ะ
เทื่อนี่คือจั่งหมู่ใหญ่ครับเห็ด มันออกหม้องใดนี่เต็มโพนเนาะออกในโพนก็เต็มโพนครับ นี่ออกบ่หลายปานใดครับ
คือจั่งดอกอะ
หลายแต่จุ่มบางหันนี่เนาะ เพิ่นก็ย้ายๆกันครับ เห็ดปีนี้ก็บ่คักปานใดเนาะ
จ้ะ เป็นนำปีแล้วเนาะ
จนจนสิเบิดปีแล้วครับ เห็ดเผิ้งนี่บ่ปานใดครับ
ปีนี้เห็ดผึ้งบ่ปานใดจ้ะ
เห็ดเผิ้งออกบ่ดีเนาะ เกิดดีแน่ก็เป็นเห็ดก่อครับ เห็ดหน้าแหล่เนาะเห็ดหน้าแหล่บางหันนี่ก็ออกหลายครับ
จ้ะ อะไรก็เกิดหลายอยู่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นว่าสิออกอีกรอบหนึ่งอยู่เนาะแต่บ่รู้ว่าสิช่วงใดครับ ท้ายๆปี จักสิออกรึสิบ่ออกก็บ่แน่ครับ
ปีนี้มันขาดเดาหยังบ่ได้จ้ะพี่น้อง เห็นออกก็จั่งว่าออกเนาะ
แต่ละปีนี่เห็ดออกบ่คือกันครับแล้วแต่ ฟ้าฝนเนาะแล้วแต่อากาศเพิ่นครับ
จ้ะ
ผมนี่เมื่อวานบ่ได้เข้าเนาะ
โอ้ยเป็นเสือเบิดแล้วโลด
หลายดอกอยู่ครับ
บักหลายดอกเนาะ
สี่ห้าดอกครับ นี่ครับ ได้เวลาอวยเมื่อแล้วครับ เป็นยังไงสกอยห่มนี่ มือมาคือบ่เกิดเนาะ มือมาจอบมาหาครับบ่เกิดครับ
คือเป็นจูมเนาะหมูน้ำหมาเนาะ
เอาได้บ่ล่ะ
เป็นสวยเลย
ฝนเมื่อคืนก็ฝนตกแห้งนำแหน่เนาะ ดอกมันบานเปื่อยครับ ไปเบิ่งอีกห่มหนึ่งครับ เบิ่งห่มนั้นแล้วก็สิออกเมื่อครับ สวยแล้วนี่ก็สิเที่ยงแล้วครับ ห่มสุดท้ายครับ มายามเบิ่งเห็ดก่อ ลุ้นเบิ่งครับว่าสิมีบ่ เป็นจั่งใดสาวก้อย มีจักดอกอยู่บ่ สองห่มบางหันนี่เฒ่าถิ่มเบิดครับ รวมๆแล้วก็ห้าหกดอกครับ ห่มนี่บ่ออกเนาะ ห่มนี่บ่เกิดครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านนะครับมาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้าพี่น้อง กะมันพอได้แกงอยู่เนาะมื้อนี้ ก็ได้เป็นเห็ดปวกไฟจ้ะพี่น้องไปพอก็บ่หลายปานใดเนาะ ก็เป็นเห็ดก่อแดงจ้าเห็ดผึ้งขาลายแล้วก็เป็นเห็ดแดงนะ เห็ดปวก เฮาก็พออยู่เนาะสี่ห้าดอกจะออกบ่หลายมื้อนี้พอเห็ดปวกสามชนิดเลยเนาะก็สิเป็นเห็ดปวก ไก่น้อยจ้ะ กะมันพอได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละจ้าไว้ทะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานครับแต่ว่าก็สิบ่ซ้ำบ้านปานใดครับ เมื่อวานนี้หมานแน่ครับมื้อนี้หมานได้แกงใหญ่ครับ เห็ดก่อก็บ่ปานใดครับมื้อนี้ไปนำเบิ่งห่มเก่าเก็บเมื่อวานนี้ก็เบิดไปเลยครับ ก็ได้เป็นเห็ดเผิงขาลายเป็นเห็ดรวมๆครับเห็ดปวกก็พอบ่หลายครับเห็ดปวก พอเทิงเห็ดปวกไฟปวกขาวครับ แต่ว่าก็เกิดบ่หลายครับ รวมๆกันแล้วก็บ่พอหัดแกงครับพี่น้องเห็ดปวก ก็ไปได้เห็ดปวกไปหน่อยใส่ก็ได้แกงแกงหน่อยนึงครับเห็ดปวก เอาละครับสำหรับคลิปวันนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับก็ไว้ทะลุน้ำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ บ่าวนายกับสาวกอยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ